We bring the world to you.
ขอต้อนรับเข้าสู่เล่าเรื่องรอบโลก พอดคาสต์ที่จะเล่าเรื่องราวรอบโลกผ่านมุมมองของดิฉันกรุณาบัวคำศรี สวัสดีค่ะต้อนรับเข้าสู่เล่าเรื่องรอบโลกพบกับดิฉันกรุณาบัวคำศรีก็เป็นช่องทางการพูดคุยเล่าเรื่องต่างๆผ่านข้อมูลที่ดิฉันได้อ่านมาผ่านประสบการณ์ตรงจากการทำข่าวทุกสัปดาห์นะคะก็พบกันแบบนี้เป็นประจำสัปดาห์นี้ขออนุญาตอีกครั้งนะคะจะขอเล่าเรื่องของเมียนมาเพราะว่าอดไม่ได้เนื่องจากตอนนี้สิ่งที่เกิดขึ้นในเมียนมาก็คือนับตั้งแต่ทหารก่อรัฐประหารวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ซึ่งไอ้คำว่ารัฐประหารเนี่ยทางกองทัพเมียนมาเขาก็มีคำสั่งออกมาว่าห้ามใช้นะคะแต่ว่าเราเป็นสื่อไทยเราใช้ได้ <laughs> สื่อพม่าสื่อเมียนมาห้ามใช้คำว่ารัฐประหารตอนนี้ก็มีนักข่าวประท้วงแล้วแต่ว่าที่จะพูดคุยวันนี้เนี่ยเพราะว่ามันเริ่มจะมีความเกี่ยวพันกับประเทศไทยเพราะว่าเมื่อคืนวันพฤหัสบดีเนี่ยมีหนังสือพิมพ์ที่ต้องบอกว่าเป็นเป็น mouthpiece หรือว่ากระบอกเสียงของรัฐบาลทหารพม่าที่ชื่อ New Light of Myanmar เขาตีพิมพ์หน้าหนึ่งนะคะบอกว่าการที่รัฐมนตรีต่างประเทศของเมียนมาเดินทางมาประเทศไทยเมื่อวันพุธเนี่ยเป็นเนื่องจากคำเชิญของท่านนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยนะคะเดี๋ยวเล่าย้อนไปนิดนึงก่อนเผื่อท่านผู้ฟังอาจจะไม่ได้ติดตามข่าวก็คือหลังจากที่เมียนมามีการทำรัฐประหารเมื่อวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์เนี่ยประชาคมโลกก็ออกมาประณามแหละทั้งสหรัฐสหภาพยุโรปจีนก็เฉยๆอยู่นะคะแต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยก็เป็นเรื่องที่รับลำบากเพราะว่าเป็นการยึดอำนาจจากรัฐบาลพลเรือนแล้วก็ข้อกล่าวหาหรือว่าข้ออ้างในการยึดอำนาจเนี่ยก็บอกว่าเพราะว่ามีการโกงเลือกตั้งคือปีที่แล้วเดือนพฤศจิกายนเนี่ยที่เมียนมาเขามีการเลือกตั้งแล้วพรรคของนางองซานซูจีก็ชนะแบบถล่มทลายไม่เหลือที่นั่งแทบจะไม่เหลือที่นั่งให้กับพรรค ยู เอส ดี พี ซึ่งเป็นพรรคของทหารเลยนะคะทางนายพลมินอองไลน์ซึ่งเป็นผบ.สูงสุดแล้วก็เคยฝันว่าอยากจะเป็นประธานาธิบดีเนี่ยก็เลยก่อรัฐประหารก็เป็นเรื่องง่ายๆแบบนั้นนะคะทีนี้มันก็เรียกว่าคือรัฐประหารมันก็รับไม่ได้อยู่แล้วแต่ว่าการรัฐประหารที่มีเหตุผลที่มันแบบอ่อนยวบยาแบบนี้มันก็ยิ่งรับไม่ได้เพราะฉะนั้นเมียนมาเนี่ยตอนนี้อยู่ท่ามกลางการจับตาการประณามของชาวโลกแล้วก็คนที่ถูกจับจ้องมองมากที่สุดตอนนี้ก็คือกลุ่มอาเซียนเพราะว่าเมียนมาก็เป็นสมาชิกอาเซียนใช่ไหมแล้วก็ถ้าเกิดจะมีใครสักคนที่จะคุยกับเมียนมารู้เรื่องหรือว่าจะกดดันหรือว่าจะทำอะไรก็ตามเนี่ยก็น่าจะเป็นกลุ่มอาเซียนเพราะว่านอกเหนือจะเป็นพันธมิตรกันแล้วเนี่ยก็ยังมีผลประโยชน์ร่วมกันเยอะในแง่ของการลงทุนชายแดนอะไรต่างๆนานานะคะคนก็เลยจับตามองอาเซียนทีนี้ ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยก่อนที่รัฐมนตรีต่างประเทศเมียนมาจะเดินทางมาไทย ก็มีความพยายามของอินโดนีเซียก็คือรัฐมนตรีต่างประเทศอินโดนีเซียเนี่ยเขาได้พยายามที่จะเรียกว่าวิ่งล็อบบี้นะคะวิ่งล็อบบี้บรรดาประเทศอาเซียนว่าเออเราควรจะต้องทำอะไรบางอย่างหรือเปล่าอาเซียนอยู่เฉยๆไม่ได้เพราะว่าเรื่องนี้มันเรื่องใหญ่มากขนาดคณะมนตรีความมั่นคงของ ยู เอ็น เขายังประชุมกันเลยสหรัฐก็จะแซงชั่นบรรดาทหารสหภาพยุโรปก็มีท่าทีเราอาเซียนจะไม่ทำอะไรเลยเหรอซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้เพราะว่าอินโดนีเซียเนี่ยตอนนี้ถ้ามองในกลุ่มประเทศอาเซียนต้องถือว่าเป็นประเทศที่ คือมีความเป็นประชาธิปไตยมากที่สุดในแง่ที่ว่าผู้นำมาจากการเลือกตั้งนะคะก็คือประธานาธิบดีโจโควิโดโดเนี่ยแล้วก็อินโดนีเซียนี่ก็เคยอยู่ภายใต้การปกครองของระบบเผด็จการ ช่วงซูฮาโต แล้วก็หลุดพ้นออกมาได้นะคะแล้วก็หลังจากนั้นมาก็มีความพยายามที่จะเปลี่ยนผ่านเป็นประชาธิปไตยถ้าเปรียบเทียบกับประเทศเพื่อนบ้านก็อย่างที่บอกเนี่ยอินโดนีเซียก็ถือว่าเข้าใกล้มากที่สุดอย่างน้อยการเลือกตั้งของเขาเนี่ยประชาชนคราวที่แล้วเนี่ยก็ไปทำข่าวออกมากันเยอะมากแล้วก็มีการรับรองผลเรียกว่าเป็นเป็น system เป็นระบบแหละ หันไปมองที่อื่นๆเนี่ยมันก็พูดได้ไม่เต็มปากเนาะสิงคโปร์ถึงแม้ว่าจะเป็นประเทศที่เขาเรียกว่ามีพัฒนาทางด้านเศรษฐกิจประชาชนอยู่ดีกินดีแต่ก็เรียกเต็มปากไม่ได้นะว่าเป็นประชาธิปไตยแบบเต็มรูปแบบซึ่งสิงคโปร์เขาก็ไม่เคยไม่เคยประกาศว่าตัวเองเป็นเต็มรูปแบบนะคะก็มีการห้ามเรื่องของการรายงานข่าวเรื่องอะไรคือก็เป็นประชาธิปไตยแบบสิงคโปร์นะคะ ไปมองที่อื่นๆเวียดนามนี่ก็ก็อาจจะเรียกไม่ได้เต็มปากนะคะเพราะว่ามีพรรคคอมมิวนิสต์กัมพูชาก็มีเลือกตั้งแหละแต่ว่าก็เป็นคนเดียวพรรคเดียวมานานนะคะสมเด็จฮุนเซนนี่น่าจะเป็นนายกที่ยาวนานที่สุดในโลกตอนนี้ <laughs> สี่สิบกว่าปีนะคะเห็นเกิดมาก็เห็นฮุนเซนแล้วนะเพราะบ้านอยู่ชายแดนเขมร เอ่อก็มองไม่เห็นใครเพราะนั้นก็เลยไม่น่าแปลกใจที่อินโดนีเซียจะ เป็นแม่งานตัวตั้งตัวตีในการวิ่งล็อบบี้นะคะแล้วก็ที่ผ่านมาก็ต้องบอกว่าถึงแม้ว่าประชาคมอาเซียนเขาจะมีหัวใจของการรวมตัวกันก็คือว่าพวกเรารวมตัวกันเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราจะไม่แตะต้องกันเลยก็คือกิจการภายในของประเทศสมาชิกเราจะไม่ วิพากษ์วิจารณ์เราจะไม่ประณามเราจะไม่อะไรสังเกตตอนที่ประเทศไทยมีรัฐประหารเนี่ยเพื่อนบ้านก็จะไม่พูดอะไรฮะก็ถือเป็นนโยบายที่เรายึดถือมานานแต่พอถึงเรื่องเมียนมาเนี่ย มันเป็นเรื่องใหญ่มากกว่านั้นนะเพราะว่า คือเมียนมาเนี่ยถ้าเปรียบเทียบกับประเทศไทยเอาแล้วกัน คือเมียนมาเขามีอะไรที่มันยึดโยง กับโลกตะวันตก เยอะกว่าทั้งในแง่ของการเคยเป็นอาณานิคมของอังกฤษ ทั้งในแง่ของการที่ส่วนหนึ่งก็คือถูกตะวันตกคว่ำบาตรมานานเพราะว่าอยู่ภายใต้การปกครองของระบบเผด็จการทั้งเรื่องโรฮิงญาทั้งเรื่องอะไรเพราะฉะนั้นแล้วก็เมียนมาเนี่ยก็มี มีองซานซูจี เพราะฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นที่ที่แบบว่า โลกจับจ้องมากนะคะทีนี้อาเซียนทำยังไงอะอยู่เฉยก็ไม่ได้นะมันก็ต้องพูดอะไรบางอย่างนะคะก็เลยเป็นที่มาที่ไปของการที่รัฐมนตรีอินโดนีเซียต้องวิ่งรอก ล็อบบี้เพื่อให้คนคุยกัน แล้วก็ไปเจอกับประมุขของบรูไนนะคะเพราะว่าบรูไนเป็นประธานอาเซียนปีนี้ ทีนี้ที่มันเกิดขึ้นแล้วเอามาเล่าให้ฟังวันนี้เนี่ยเพราะว่าอยู่ๆเนี่ยรัฐมนตรีต่างประเทศอินโดนีเซียเนี่ยก็มาปรากฏตัวที่ประเทศไทยเมื่อวันพุธที่ผ่านมา ภาพออกมาเนี่ยนั่งอยู่สนามบินดอนเมือง แล้วก็ตรงข้ามเนี่ยเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศเมียนมา แล้วก็อีกข้างๆหนึ่งเนี่ยเป็นคุณดอนปรมัตถ์วินัยรัฐมนตรีต่างประเทศของไทย คนก็ถามว่าเออมาได้ยังไงแล้วคุยเรื่องอะไรกันเพราะว่านับตั้งแต่ ทหารยึดอำนาจที่หนึ่งกุมภาพันธ์เนี่ยนี่น่าจะเป็นครั้งแรกที่เจ้าหน้าที่ระดับสูงของเมียนมาเดินทางออกนอกประเทศเพราะว่าไม่มีคนยอมรับแล้วอยู่ๆมาโผล่ประเทศไทย ก็เลยเข้าใจได้ว่ามาเนี่ยมาในฐานะอาเซียน เพราะว่าอินโดนีเซียก็ไม่ยอมอ่ะเขาก็บอกว่าต้องทำอะไรบางอย่างเราต้องแสดงท่าทีก็อินโดนีเซียก็เคยพูดออกมาบอกว่า สิ่งที่จะทำเนี่ยก็คืออย่างน้อยเราจะเรียกร้องให้รัฐบาลทหารเมียนมา จัดการเลือกตั้งใหม่ นะ ซึ่งข้อเสนอนี้เนี่ยก็มีคนหลายคนไม่พอใจโดยเฉพาะชาวเมียนมาเขาบอกว่า ถ้าจัดการเลือกตั้งใหม่ก็เท่ากับว่า อยู่ยอมรับ ว่ารัฐประหารคราวนี้มันชอบธรรม สิ่งที่เราเรียกร้องนะหมายถึงคนเมียนมาที่ออกมาตามท้องถนนเยอะแยะทุกวันเนี่ยก็คือทหารต้องคืนอำนาจให้กับรัฐบาลพลเรือนซึ่งเขาเพิ่งชนะเลือกตั้งมาไม่ถึงสองเดือนแล้วมารัฐประหารเขา เพราะฉะนั้นเอาแหละถึงแม้ว่าความพยายามของอินโดนีเซียจะเข้าใจได้ว่าทำได้แค่นี้เพราะว่าทำมากกว่านี้เนี่ย รัฐบาลทหารพม่ายังไงก็ไม่เอานะคะเข้าใจว่าอินโดนีเซียพยายามเสนอข้อเสนอที่มันเป็นไปได้มากที่สุดก็คือเจอกันตรงกลางเราไม่ประณามการรัฐประหารแต่ว่าเพื่อที่จะคลี่คลายสถานการณ์การประท้วงซึ่งมันส่อเค้ารุนแรงมากขึ้นทุกวันเนี่ย คุณจะต้องจัดการเลือกตั้งแต่อันนี้ไปเถียงกันได้ว่าใครเห็นด้วยไม่เห็นด้วยนะคะแต่ว่าไอ้ซีนที่เจอกันเนี่ยก็เลยทำให้คนบอกว่าเออการออกมาครั้งแรกของคณะรัฐประหารเนี่ยมาประเทศไทยมาได้ยังไงวะ แล้วก็ท่านนายกไทยก็ให้สัมภาษณ์บอกว่า ก็มาในฐานะพันธมิตรมาพูดคุยกันหารือหาทางออกนายกก็ไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรมากนัก แต่ว่าข่าวเนี่ยไปโผล่ที่ ไอ้หนังสือพิมพ์ Global New Light of Myanmar ซึ่งอันเนี้ยใครที่ติดตามการเมืองเมียนมาเนี่ยจะรู้โดยเฉพาะสมัยก่อนที่ไม่มีอินเทอร์เน็ตมันเป็นช่องทางเดียวของนักข่าวสมัยก่อนที่จะรู้ว่ารัฐบาลทหารเมียนมาคิดยังไง ไอ้ New Light of Myanmar เนี่ยมัน มันเป็นหนังสือเขาเรียกว่ามันเป็น institution อะมันเป็นสถาบันอย่างหนึ่งอะ สมัยก่อนตอนเราทำข่าวเมียนมาสักยี่สิบปีก่อนเนี่ยนะ มันไม่มีอินเทอร์เน็ตแล้วเราก็รู้เรื่องเกี่ยวกับทหารเมียนมาน้อยมากเวลาเราจะอ้างอิงว่าทหารเมียนมาหรือรัฐบาลเมียนมาคิดยังไงเนี่ยต้องไปดู New Light of Myanmar ซึ่งมันจะส่งมาจากย่างกุ้งทุกๆอาทิตย์ <laughs> แล้วก็จะมีหน้าหนึ่ง อ๋อเขาพูดถึงอย่างนี้พูดถึงอย่างนี้แล้วก็เป็นกระบอกเสียงของรัฐบาลมานานแล้วก็มันเพิ่งได้รับความสนใจอีกครั้งเพราะว่าพาดหัวของมันน่ะที่บอกว่า Union Minister of Foreign Affairs ก็คือรัฐมนตรีต่างประเทศเมียนมาเนี่ย pay a visit to Thailand at invitation of the Thai Prime Minister คือมาตามคำเชิญของท่านนายก คนก็เลยวิจารณ์โดยเฉพาะพวกนักการทูตที่ เขาอาจจะแบบเกษียณไปแล้วอะไรเงี้ยก็บอกว่า เออโลกกำลังประณามแล้วไทยมาต้อนรับเขาแต่อันนี้ก็บางคนก็บอกเขาเข้าใจได้มันคือ คือในที่สุดแล้วเนี่ย ไอ้วิถีของอาเซียนเนี่ยอันนี้มันคือวิถีอาเซียนนะเอาละ เอาอะนั่งคุยกันดูว่าเอาไงเราไม่ก้าวก่ายแต่ว่ามาดูซิว่าทำอะไรได้บ้างนี่คือวิถีอาเซียนแล้วคนก็ตั้งข้อสงสัยว่า ไอ้วิถีแบบนี้เนี่ย มันจะสามารถผลักดันการเปลี่ยนแปลงอะไรในเมียนมาได้หรือเปล่า ที่ผ่านมามันก็ถูกพิสูจน์แล้วว่ามันค่อนข้างจะล้มเหลวแต่ว่าเดี๋ยววันนี้ที่จะคุยจะมีเหตุการณ์หนึ่งที่เราจะบอกว่าไอ้อาเซียนเวหรือว่าแนวทางแบบอาเซียนน่ะมันเคยประสบความสำเร็จมาแล้วแล้วก็เป็นตัวส่งทำให้ เมียนมาเนี่ยเปิดประเทศจนนำมาสู่การเลือกตั้งเมื่อปี สองพันสิบห้า ตอนนี้ก็มีการตั้งข้อสงสัยว่าที่ไทยทำอินโดนีเซียทำสิงคโปร์ทำเนี่ยอาเซียนเวเนี่ยเออครึ่งครึ่งกลางๆไม่ด่าไม่ทอไม่ประนาม ก็คุยกันนั่งกันได้อะไรอย่างเงี้ยนะคือตอนนี้รัฐบาลทหารเมียนมาคงจะไปเยี่ยมที่ไหนไม่ได้หรอกยกเว้นแถวๆนี้นะคะอันนี้คืออาเซียนเวนะคะตัวอย่างหนึ่ง มันก็ต้องรอการพิสูจน์ว่าคราวเนี้ยอาเซียนเวเนี่ยมันจะคลี่คลายสถานการณ์ในเมียนมาได้หรือเปล่าแต่ว่าที่ดิฉันจะโยงไป เรื่อง หลักประเด็นหลักของเราในวันนี้ก็คืออาเซียนเวเนี่ยมันเคยประสบความสำเร็จมาแล้ว คืออาเซียนเวมันก็ไม่ได้เลวร้ายในความเห็นดิฉันเพียงแต่ว่าถ้ามันเกิดถูก ในจังหวะที่บริบททางการเมืองแล้วคนที่เล่นเกมอาเซียนเวเนี่ยเป็นคนที่รู้เรื่องเกม แล้วก็รู้ว่าวิถีไหนที่ผลักได้ดันได้กดดันได้ถอยได้เนี่ยมันก็มีประโยชน์ ตอนนั้นเนี่ยอาเซียนเวประสบความสำเร็จแล้วอย่างที่บอกเนี่ยมันนำมาสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในการเมืองเมียนมา คือช่วงปี สองพันแปด สองพันแปด เนี่ยประเทศไทยมีรัฐมนตรี เอ่อมีนายกรัฐมนตรีชื่อคุณสมัครสุนทรเวช พฤษภาคม สองพันแปด ในเมียนมาตอนนั้นเนี่ยอยู่ภายใต้การปกครองของรัฐบาลสล็อก รัฐบาลสล็อกก็คือนำโดยนายพลตันช่วย อันนี้ก็เอาอำนาจมาจากนายพลเนวินนะคะแล้วก็ปิดประเทศเมียนมาปกครองด้วยระบบทหารมานานยาวนานตั้งแต่ หนึ่งเก้า แปดแปด แปดเก้า จนกระทั่งถึง สองพันสิบ ที่เขาเริ่มคลายอำนาจ สองพันแปด เนี่ยคือมันเป็นช่วงที่สถานการณ์โลกเนี่ยเปลี่ยนแปลง สองพันสาม ประธานาธิบดีบุชสั่งลุยอิรักนะคะ แล้วก็ต่อเนื่องมาเรื่อยๆ เกิดการเปลี่ยนแปลงในโลกอาหรับ จนกระทั่งถึง สองพันสิบ ที่เกิดอาหรับสปริง ช่วงนั้นเนี่ยเมียนมาซึ่งอยู่ภายใต้การปกครองของรัฐบาลตันฉวย รัฐบาลทหารเต็มรูปแบบ เริ่มอยู่เฉยไม่ได้ ทหารถึงแม้ว่าจะ control อย่างเบ็ดเสร็จ แต่รู้ว่าโลกเนี่ยมันเปลี่ยน มีรายงานนะคะ คือดิฉันเนี่ยมีเพื่อนคนหนึ่งชื่อโทมัสฟูลเลอร์ เขาเป็นนักข่าวนิวยอร์กไทม์ ช่วงนั้นเขาประจำอยู่กรุงเทพ แล้วก็ทำข่าวเรื่องเมียนมาเยอะมาก แล้วก็เคยคุยกันว่าเออเนี่ย มันจะมีการเปลี่ยนแปลง มันจะเป็นไปได้ยังไงอะไรเงี้ย แต่ว่าการเปลี่ยนแปลงในเมียนมามันเกิดจากสองทาง คืออันที่หนึ่งมันเกิดจากกระแสโลก ต้านช่วยเนี่ย เขาบอกว่าในช่วง ประมาณสักก่อนอาหรับสปริงเนี่ย เขาเริ่มที่จะเข้ามาดูใน เรียกว่าโซเชียลมีเดียเริ่มติดตามข่าวการเมืองโลก เริ่มอะไร ต้องเข้าใจว่า mentality ของทหารเมียนมาบางที ปิดปิดแบบปิดตันเลยนะ ถ้าเป็นสักสมัยก่อนที่ไม่มีอินเทอร์เน็ตคงจะไม่เปลี่ยนแปลง แต่ว่าพอมีอินเทอร์เน็ตแล้วเนี่ยเขาก็เริ่มขยับตัว เขารู้ว่ากระแสของการเปลี่ยนแปลง หรือว่าสายลมของการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันอาจจะพัดมาถึงเมียนมาสักวันหนึ่ง เพราะฉะนั้นเขาก็เริ่มปรับตัวนะคะด้วยการดูว่าโลกข้างนอกเป็นยังไง แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนนั้นเนี่ยจอร์จบุชหลังจากถล่มอิรักเสร็จปั๊บเนี่ยก็หันมาที่เมียนมา เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งคือบาบาร่าบรูช เป็นคนที่มีความสนใจเรื่องเมียนมาเป็นพิเศษ มี passionate กับเรื่องเมียนมามาก เพราะว่านางองซานซูจี นะคะพอพอในการเมืองของประเทศไหนประเทศหนึ่งมันมีไอคอนเนี่ยมันดึงคนให้เข้าไปกวนความสนใจได้ มีรายงานว่าบาบาร่าบุชเนี่ยให้ความสนใจกับประเด็นเมียนมามาก แล้วก็น่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ประธานาธิบดีบุชแล้วก็รัฐบาลสหรัฐสมัยนั้นเนี่ยใส่ใจกับเรื่องการเมืองในเมียนมาเป็นพิเศษ แล้วก็พยายามกดดันให้เมียนมาเนี่ย คลาย ล็อกเปิดประเทศ แต่ก็ไม่สำเร็จ แล้วก็เลยต้องใช้การคว่ำบาตรทางการค้าเมื่อปี สองพันสาม แล้วคว่ำบาตรทางการค้าเนี่ยก็พูดได้เป็นวันๆนะเพราะว่าเอาเข้าจริงเนี่ยมันก็ไปทำให้ประชาชนที่ยากจนอยู่แล้วเนี่ยทุกข์ยากลงไปอีก แต่ว่าวันนี้จะไม่พูดถึงรายละเอียดตรงนี้ แค่จะพูดถึงไอ้ช่วงเวลาของการเปลี่ยนแปลงเนี่ย พอ จะเกิดอาหรับสปริงมีการเปลี่ยนแปลงตอนนั้นเนี่ยตานฉวยเนี่ยเริ่มที่จะวางแผนถอย ออกจากอำนาจแล้ว แล้วก็จะเริ่มสิ่งที่เขาเรียกว่า roadmap to democracy จะปูทางสู่ประชาธิปไตยจะมีการร่างรัฐธรรมนูญ ซึ่งรัฐธรรมนูญที่ที่ร่างไว้เนี่ยก็จะกัน make sure ว่าทหารยังมีบทบาท แต่ว่าก็จะให้มีการเลือกตั้งละนะ ตอนนั้นมันมันมันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่กำลังเกิดขึ้นในเมียนมา แต่เขาบอกว่าไอ้ตัวที่มันเป็นตัวผลัก ให้เกิด การเปิดแบบตูมเลยเนี่ย ก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นปี สองพันแปด ไซโคลนนาร์กิส พฤษภา สองพันแปด ไซโคลนนากิส ถล่มเมียนมาแบบหนักหนาสาหัสมาก ตอนนั้นเนี่ย มีรายงานว่าตูมเดียวของนากิสเนี่ยทำให้ประชาชน หนึ่งแสนสี่หมื่น คนเสียชีวิตในวันที่ไซโคลนถล่ม วันเดียวนะ แล้วประชาชน สองล้านสามล้านคน ไร้ที่อยู่อาศัย แล้วเกิดขึ้นบริเวณปากลุ่มแม่น้ำอิราวดี ซึ่งเป็นพื้นที่การทำเกษตรที่สำคัญที่สุดของเมียนมา เพราะฉะนั้นลองเทอมหรือไกลมากกว่านั้นเนี่ยก็คือการที่ประชาชนเนี่ย จะไม่สามารถทำการเกษตรได้อีกหลายปี ความยากจนจะมาเยือนความทุกข์ยากความอดอยากความอะไรที่โดนจากความการคว่ำบาตรอยู่แล้วเนี่ยมันยิ่งจะทำให้เมียนมาเนี่ยถดถอยไปอยู่ ลำดับที่หนึ่งร้อยแปดสิบหรือหนึ่งร้อยเก้าสิบของโลกในช่วงนั้นเมียนมาก็ถือว่าระบบสาธารณสุขเนี่ยเป็นด้อยแม้กระทั่งอยู่ต่ำกว่าประเทศแองโกลาในแอฟริกาอีกนะเพราะฉะนั้นเมียนมาตอนนั้นเนี่ยบอบช้ำแสนสาหัสมาก นี่คือปัจจัยที่ ที่ทำให้ตันฉวยในขณะนั้นต้องคิด ว่าเอาไงดีแต่ต้องเข้าใจว่าทหารพม่าเนี่ย เขาอยู่กับตัวเองมานานปิดประเทศมานานเขาไม่เชื่อใจคนต่างชาติตอนนั้นเนี่ย ยู เอ็น พยายามเสนอความช่วยเหลือเข้าไปบันคีมูนตอนนั้นเป็นเลขาธิการ ยู เอ็น บอกเลยว่าเราจะส่งกองบรรเทาทุกข์เข้าไปในเมียนมาเราจะไม่ยุ่งการเมืองของท่านเราจะไปช่วยประชาชนที่เดือดร้อนแต่ รัฐบาลตานฉวยปิดไม่ยอมพอเห็นเป็น ยู เอ็น เป็นฝรั่งเป็นสหรัฐไม่เชื่อใจ กลัวจะเข้ามาแทรกแซงการเมือง ตอนนั้นเนี่ยคือ การเกิดของอาเซียน ไอ้ความเกี่ยวพันของอาเซียนที่เราจะไม่ยุ่งเกี่ยวทางการเมืองภายในเรื่องอะไรอาเซียนเวเนี่ยมันถูกใช้ประโยชน์ในตอนนั้นเพราะว่าพอไม่เคยยุ่งเกี่ยวการเมืองภายในเนี่ย คนที่รัฐบาลทหารพม่าหรือว่าเมียนมาที่ตานฉวยเชื่อเนี่ยก็คืออาเซียนค่ะ แล้วอย่างที่บอกก่อนหน้านั้นเนี่ยว่า อาเซียนเวเนี่ยถ้าเกิดมันเกิดขึ้น ในบริบทในบริบทที่มันมันมันโอเค แล้วคนที่เขาเดินเกมการทูตเป็นเนี่ยมันใช้ได้ตอนนั้นเนี่ยเลขาธิการอาเซียนคือคุณสุรินทร์พิศสุวรรณ หนังสือเล่มนึงบอกว่า he เป็น he charming มากคือเป็นคนเป็นเป็นเป็นนักการทูตที่ที่มีเสน่ห์รู้ว่าตัวเองพูดอะไรรู้ว่าตัวเองผลักได้ขนาดไหนถอยได้ขนาดไหน คุณสุรินทร์พิศสุวรรณเนี่ยคือคนที่เปิดทางเปิดประตูตานฉวยเชื่อ รัฐบาลทหารเมียนมาเชื่อนะคะ ว่าคุณสุรินทร์เนี่ยจะไม่ ไปทำอะไร ที่ไปสั่นคลอนความมั่นคงของกองทัพไม่ยุ่งการเมือง จุดประสงค์คือเพื่อช่วยเหลือประชาชนที่กำลังจะตายอีก สองถึงสาม ล้านคน พอคุณสุรินทร์เปิดทางให้หลังจากนั้นเนี่ย น่าจะเป็นครั้งแรกในรอบไม่รู้กี่สิบปี ที่เลขาธิการองค์การสหประชาชาติสามารถเข้าเข้าไปในเมียนมาได้ตอนนั้นเมียนมาคือฤาษีแห่งเอเชียเลยนะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยพวกกองบรรเทาทุกข์ต่างๆหน่วยงานต่างๆของ ยู เอ็น ก็เริ่มทยอยเข้าฉันจำได้ว่าก่อนที่คุณสุรินทร์จะเปิดประตู เข้าเมียนมาเนี่ยนะ ตอนนั้นเนี่ยมี องค์กรบรรเทาทุกข์น่าจะ หนึ่งถึงสอง องค์กรเท่านั้นน่ะที่มีสิทธิ์จะไปช่วยเหลือประชาชนนับล้านคนในลุ่มน้ำเอรวดีอันนึงก็คือ World Vision World Vision นี่เป็น เอ็น จี โอ ที่เกี่ยวพันกับเรื่องศาสนาคริสต์ เขาเข้าไป เรียกว่าเผยแพร่ศาสนาคริสต์ในเมียนมามานานแล้วก็ทำองค์เป็นองค์กรการกุศลด้วยช่วยเหลือเรื่องการศึกษาเรื่องอะไร แล้วก็เนื่องจากเป็นองค์กรทางด้านศาสนาแล้วก็อยู่ที่นั่นมานานก็เลยจะกลายเป็นที่เดียวอ่ะที่ทหารเมียนมาเนี่ยตอนนั้นน่ะอนุญาตให้เข้าตอนนั้นจำได้ว่าเวลาเราอยากจะรู้ข่าวอะไรบางทีเราก็จะถามจากเจ้าหน้าที่องค์กรเนี่ยแต่หลังจากคุณสุรินทร์เปิดประตูให้เนี่ยปรากฏว่าความช่วยเหลือจาก ยู เอ็น เข้าไปได้มากมายนะคะแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ประชาชนหลายล้านคนบนลุ่มแม่น้ำอิราวดีเนี่ยได้รับความช่วยเหลือถึงแม้ว่าจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่า ก็ยังดีกว่านะคะเพราะว่าในช่วงนั้นเนี่ยถ้าเมียนมาไม่เปิดรับความช่วยเหลือจากต่างประเทศเนี่ย ไม่อยากจะนึกภาพ ดิฉันไปลุ่มน้ำอิราวดีไม่กี่ปีหลังจากนั้นโอ้โหมันมันมันเศร้ามากนะคือคือไซโคลนมันฆ่าคนแสนกว่าคนอะทีเดียวอะแล้วดูสภาพของพื้นที่ คือแบบเขาเอาภาพดาวเทียมให้ดูอะมีแต่น้ำอะ คือคือคนมันทุกข์ยากมากเพราะอย่างเล่าให้ฟังเนี่ยคือ สองพันสาม เนี่ยพอถูกคว่ำบาตรทางการค้า ช่วงนั้นเนี่ย เป็นช่วงที่เอาอย่างที่คุยกับเด็กที่บ้านเนี่ยบอกน้องดาวหนูมาเมืองไทยปีไหน น้องมา สองพันสี่ คือถ้าเราไปถามคนใครมีบริษัทมีแม่บ้านเป็นเมียนมาถามว่าเข้ามาช่วงไหน ถ้าบอกว่าเข้ามาช่วง สองพันสาม สองพันสี่ คนกลุ่มนี้คือคนที่ทุกข์ยากแสนสาหัสจากการถูกคว่ำบาตรทางการค้าของสหรัฐในช่วงนั้น เพราะว่าพอคว่ำบาตรทางการค้าเสร็จเนี่ย ไออุตสาหกรรมของเมียนมาตอนนั้นที่มันเพิ่งจะเริ่มยืนไข่ได้เนี่ยตั้งไข่ได้อย่างเช่นอุตสาหกรรมทอผ้าอุตสาหกรรมสิ่งทอเนี่ย คือปิดเลยเพราะว่าสหรัฐไม่รับซื้อ ไม่ทำงานค้าขายด้วยยุโรปไม่ทำงานค้าขายด้วยคือยูผลิตมาก็ขายไม่ได้ คนผู้หญิงเนี่ยเป็นแสนๆตกงานแล้วมันเศร้ามากบางคนเนี่ยถูกหลอกไปขายตัวที่ประเทศจีนที่อะไรแล้วก็ช่วงนั้นเนี่ยจะมี ทั้งเด็กสาวเด็กหนุ่มจำนวนมากอพยพเข้ามาที่ประเทศไทยมาทำงานกรณีของเมืองไทยผู้หญิงก็จะมาเป็นแม่บ้านบ้างอะไรบ้างผู้ชายก็ทำงานในอุตสาหกรรมประมงซึ่งก็ถูกใช้แรงงานทาส ไอ้ที่เราเห็นสมุทรสาครเห็นแม่บ้านเราเนี่ยมันคือผลผลิต ของการปิดประเทศของเมียนมาในช่วงของนายพลตันช่วย นะคะ ทีนี้เอานี้มันไม่พูดเรื่องนี้มาถึงเรื่องอาเซียนเวเนี่ยตอนนั้นเนี่ย ปรากฏว่าพอพอเสร็จภารกิจเรื่องนากิสเนี่ย มันไปประจวบเหมาะพอดีกับที่ตานช่วยเนี่ยเขาก็เริ่มคิดว่าถ้าเราไม่เปลี่ยนอะไรเนี่ยสายลมมันจะมากระแทกเรา แกก็เริ่มแผนของการผ่องถ่ายอำนาจ มีการร่างรัฐธรรมนูญถึงแม้จะไม่เป็นประชาธิปไตยเพราะว่ามีสัดส่วนทหาร ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยังไงทหารก็ยังคุมอยู่อะไรเงี้ยนะแต่ว่าจานช่วยเริ่มถอย แล้วก็ให้เต็งเส่ง ซึ่งช่วงที่เกิดไซโคลนนากิสเนี่ยเต็งเส่งเป็นนายกรัฐมนตรีอันนี้ก็น่าสนใจ คือเต็งเส่งเนี่ยเป็นบุคคลที่น่าสนใจมากจริงๆแล้วเป็นคนที่ผลักให้เมียนมาเนี่ยมีการเปิดประเทศได้เร็วขึ้นบ้านของนายพลเต็งเส่งเนี่ยอยู่ลุ่มแม่น้ำอิรวดีแล้วก็มาจากครอบครัวที่ยากจน ในช่วงที่เกิดไซโคลนนากิสเนี่ยเต็งเส่งเป็นคนบัญชาการ ที่จะลงไปช่วยเหลือชาวบ้าน แล้วเขาเนี่ยอันนี้โทมัสฟูลเลอร์เล่าให้พี่ฟังตอนไปทำข่าวช่วงปี สองพันสิบห้า ตอนเลือกตั้งอะว่าเฮ้ยทำไมเมียนมาอยู่ๆถึงเปิดเขาเล่าให้ฟังว่าส่วนหนึ่งคือนายพลเต็งเส่งเนี่ย ขึ้นฮอไป น้ำตาไหลตอนที่เห็นสภาพของลุ่มแม่น้ำอิรวดี แล้วก็บอกกับตัวเองว่า ประชาชนเนี่ยทุกข์ยากมาพอแล้ว ต่อไปเนี่ย ในอำนาจที่ฉันมีอยู่เนี่ยฉันจะทำอะไรบางอย่างเพื่อเปิดรับให้พม่าเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยการคว่ำบาตรนี่มันมันมันสาหัสมาก เพื่อที่จะให้ประชาชนมีชีวิตที่ดีกว่านี้นะคะแล้วบังเอิญให้บังเอิญที่ตานฉวยเนี่ย ให้เต็งเส่ง เป็นตัวตายตัวแทนขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีแล้วเต็งเส่งเนี่ยเป็นคนที่ ทำให้เมียนมาเนี่ยเกิดการเปลี่ยนถ่าย จากรัฐบาลทหารเต็มรูปแบบเนี่ย มาเป็นรัฐบาลทหารกึ่งพลเรือน ก่อนที่จะมีการเลือกตั้งในปี สองพันสิบห้า ที่นางองซานซูจีชนะเลือกตั้งแล้วก็ เอ็น แอล ดี ได้เข้ามาเป็นพรรครัฐบาลอาเซียนเวเนี่ย ที่มันเคยมีส่วนผลักให้เมียนมาเกิดการเปลี่ยนแปลงถึงแม้จะเป็นส่วนที่ไม่เยอะก็ตามเพราะว่ามันมีปัจจัยอื่นๆจากภายนอกเข้ามาอีกรวมถึงปัจจัยจากทหารเมียนมาด้วยแต่ว่าตอนนั้นเนี่ย นึกไม่ออกเหมือนกันว่าถ้าไม่มีอาเซียนถ้าไม่มีคุณสุรินทร์พิสุวรรณเนี่ย ตอนนั้นเนี่ยมันจะเป็นยังไง เพราะฉะนั้นคราวนี้ก็เหมือนกัน เกิดการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองในเมียนมา น่าสนใจนะว่าอาเซียนเวมจะใช้ได้หรือเปล่า วันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ